สวัสดีเช้าๆครับทุกท่านครับผม วันนี้เห็น นะครับขี่ผ่านมาเห็นใน มันเป็นเงาๆนะครับผม จากปีกพวกแมลงเงี้ยมิ้มหรือผึ้งหรือผึ้งโพรงเงี้ยครับผมเวลามันกิน ดอกไม้หรือว่า กินอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามันเป็นเงา เยอะๆเนี่ยต้องจอดดูนะครับผม แต่อันนี้ไม่มีผึ้งนะมีแต่มิ้มนะครับผม อาจจะมีอยู่รังหรือสองรังนะครับผมตัวเยอะมากเลย มากินตามใบบอนนะครับผม ไม่ใช่กินน้ำค้างนะครับ สังเกตไหมฮะว่ามันจะมีฝอย หล่นลงมานะครับเหมือนหล่นจากฟ้านะครับผม คล้ายๆเป็นเม็ดฝนนะครับ เห็นไหมฮะขาวๆเล็กๆแล้วก็มิ้มกินตูดห้อยเลยครับน้ำหวานทั้งนั้นเลยนะครับผม ทีนี้ คลิปนี้ก็เลยต้องมานั่งสังเกตว่าเฮ้ยน้ำหวานนี่มันหล่นมาจากไหนนะครับ ก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์หนึ่งนะครับผมซึ่งผมตีผึ้งมาผมก็ไม่ค่อยได้สังเกต นะครับ ส่วนมากก็จะดูตัวนะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรดูตัวอย่างเดียว ดูบนอากาศอย่างเดียวถ้าอยู่ในลักษณะเนี้ยนะไม่ต้องไปจ้องละไม่ต้องไปจ้องเป็นตัวเป็นอะไรละมองอยู่เรื่อยๆบนฟ้ากับใบบอนเนี่ยนะถ้าตัวไหนมันกินอิ่มมันจะกินบินเอื่อยเลย เป็นผึ้งก็เหมือนกันนะครับเมื่อก่อนผึ้งก็เยอะนะครับ บินเอื่อยไปรังนะครับผมมิ้มก็เหมือนกันนะครับแต่มิ้มจะดูยากเพราะว่าตัวมันเล็กแล้วมันบินไวกว่า นะครับผม ไวนะหมายความว่ายิบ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 ไปแล้วนะครับ ไม่เห็นเลยนะครับตัวมันเล็ก แต่ก็ให้รู้ว่าเขตตรงเนี้ยมันมีมิมนะครับผม ทีนี้เรามาดูกันว่ามันกินน้ำอะไรนะฮะ ตอนเช้ามันมีอยู่2อย่างหนึ่งน้ำกิ้งบนใบบอนคือน้ำค้างใช่ไหมฮะตอนนั้นจะอากาศจะหนาว มันจะมีเป็นเม็ดน้ำนะครับผม อันนั้นอีกประเด็นหนึ่งอันนั้นเจอบ่อยนะครับ แต่อันเนี้ยนานๆจะเจอนะครับผมซึ่งแมลงมันอาศัยกันจริงๆอย่างที่น้องเขาคอมเมนต์มา เราวันนี้มาสังเกตก็ ต้องขอบคุณที่ทำให้เราสังเกตนะครับคือความรู้ของเรื่องผึ้งเนี่ย ไม่มีใครเรียนรู้จบหรือว่าความรู้อะไรต่างๆก็แล้วแต่ ไม่มีใครเรียนจบครับผมต้องศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟัง ถ่ายมาให้น้องๆดูนะครับ มาดูกันนะฮะว่ามันเป็นอะไรนะครับผม เห็นจุดดำๆตามใบบอนไหมฮะอยู่ใต้ใบบอน บางที่ก็อยู่บนใบบอนก็มี นะครับ นี่ครับผม ไอตัวเขียวๆอ่อนๆนะฮะ เพี้ยครับผม เพี้ยตัวเล็กๆที่อยู่ตามใบบอนนะฮะ มันเยี่ยวนะครับผม เยี่ยวลงไปเนี่ยเป็นฝอยหล่นลงไปขาวๆเล็กๆนะฮะแล้วก็ไปค้างอยู่ตามใบบอนใบล่าง ซึ่งมิมนะก็ไปกินนะฮะบางทีก็โดนลมปลิวไปติดตามต้นบอนบ้างนะครับมิมก็เลยเดินไต่บินไปบินมานะครับเหมือนกับจะยกลังมากินเลยว่ากันเถอะ ดูดนะครับผมดูดน้ำหวาน ของเยี่ยวเพี้ย แมลงมันเกื้อกูลกันนะครับผม เนี่ยนะฮะก็แสดงว่าพื้นเนี้ยไม่มีสารเคมีเพราะพวกเนี้ยเจอยาหน่อยเนี่ยมันจะตายนะครับพวกเพี้ยพวกเนี้ยนะฮะหาดูยากนะครับผม ซึ่งที่ผมถ่ายในป่ากฐินครั้งนั้นนะที่น้องคอมเมนต์นะโอเคเลยนะครับผม ว่าทำไมมิมแล้วก็ผึ้ง มันกินนะครับ ต้นกฐินยักษ์นะฮะที่เดินผ่านไปแล้วเนี่ยน้องๆสังเกตว่ามันจะติดแขนเราเหนียวๆอันนั้นคือน้ำหวานของเพี้ยเยี่ยวเพี้ยทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วช่วงนี้มันจะเกาะ แล้วก็เยี่ยวเป็นฝอยลงมานะ เพี้ยตัวขาวๆเล็กๆกันนะครับผมแต่เราอาจจะมองไม่ค่อยสังเกตแล้วก็อาจจะไม่สังเกตเห็นว่างั้นเถอะนะครับ แต่ทีเนี้ยมาสังเกตที่ต้นบอนนี่แหละก็เลยถ่ายให้น้องๆดู มันเยี่ยวออกมาแล้วก็มีมาดูดน้ำหวานแล้วก็ไม่ใช่น้อยด้วยสิ แต่ละตัวนี่ตูดป่องๆใสๆนั่น เหลืองๆนั่นคือน้ำหวานเลยนะครับผมน้ำหวานของเยี่ยวเพี้ยเนี่ยนะ แต่ถ้ากินน้ำค้างอีกประเด็นหนึ่งก็คือกินน้ำค้างก็จะกินหน่อยๆนะครับ แล้วก็บินกลับรัง ประมาณนั้นนะครับ แต่ยามเช้าๆส่วนมากจะกินอย่างนี้แหละผมว่าเพราะสังเกต ผึ้งกันมาก่อนเมื่อก่อนก็สังเกตผึ้งเราก็ไปนั่งดูแต่เราก็ไม่ได้สังเกตนะครับผม ว่ามันกินน้ำหวานหรือว่ากินน้ำค้างสุดท้ายแล้ว มันกินไอ้นี้จริงๆนะครับผม แล้วก็บินกลับรัง นอกจากดอกไม้แล้วก็สัตว์พวกแมลงต่างๆมันก็เกื้อกูลกันโอเคครับผมคลิปนี้นะฮะมาถ่ายให้ดูนะครับคลายความสงสัยของตัวเองด้วยแล้วก็ หลายๆท่านก็อาจอยากรู้เหมือนผมนะครับผมเพราะว่าการ ที่เราไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นเนี่ยบางทีเราก็ต้องไปดูนะครับโอเคครับผมไปหากันต่อ มายืนดูตัวมิมนะครับผมผึ้งที่อยู่เมื่อกี้เนี่ยนะครับไม่กินเลยนะครับไปหากินเป้าใหญ่ก็คือเอาน้ำหวานเยอะๆเนี่ยครับผมมิมเห็นไหมฮะอันนี้กินนะครับขนาดอยู่ไม่ห่างผึ้งนะครับผมประมาณ300กว่าเมตรมาดูไม่มีตัวผึ้งเลยมีแต่มิมกินเต็มเลยนะครับผมก็ได้บอกหลายคลิปนะว่าน้ำมิมมันไม่ธรรมดานะครับผมหรือน้องๆท่านไหนที่ขายมิมเนี่ย นะครับทันซื้อไว้นะครับผมน้ำมิมนะครับถ้าเจอนะ บอกเลยมันกินไม่ธรรมดานะครับผมกินทั้งน้ำหวานดอกเล็ก ดอกน้อยอย่างดอกเนี้ยกินทั้งน้ำหวานแล้วก็เกสรเลยนะครับผมเต็มๆนะครับบินตูดห้อยนะคือน้ำหวานดูดแล้วก็เกสรสีออกส้มๆเหลืองๆนะ เอาไปยัดไว้ในรูรวงนะครับผม ดอกเล็กดอกน้อยเนี่ยมิมใส่หมดเลยนะครับข้างๆรังเนี่ยนะต่างจากผึ้งหลวงมากผึ้งหลวงเนี่ยก็จะไปแบบดอกไม้ใหญ่ดอกไม้ไกลๆ บรรทุกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่น้ำหวานเขาก็จะได้เยอะกว่ามิมกินได้ผึ้งกินได้เรากินได้ไม่ต้องกลัวว่าผึ้งกินได้ ดอกไม้จะเป็นพิษหรือไม่เป็นพิษถ้าเป็นพิษผึ้งตายนะครับผึ้งไม่กินนะครับ เราก็คงจะกินไม่ได้นะครับแต่ถ้าผึ้งกินได้เนี่ยเราก็กินได้เหมือนกันนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะ อันนี้ทำความสะอาดก่อนบินนะครับผมผึ้งหรือมิมเหมือนกันนะครับผม ก่อนจะออกบินไปรังเนี่ยมันจะเช็ดทำความสะอาดนะครับถ้ามีน้ำหวานหรือว่าเกสรเหนียวติดขานะครับผึ้งก็เหมือนกันนะครับ จะเช็ดอยู่ประมาณสัก เกือบนาทีหรือว่าบางตัวก็เป็นนาทีก็มีหรือบางตัวก็ไม่กี่ วินาทีนะครับมันก็จะบินตอนนี้จับตามองให้ดีนะครับผมไม่ว่าผึ้งหรือ นะครับถ้าเป็นผึ้งอ่ะจับตามองไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะได้เห็นว่ามันบินไปทางไหนนะครับผม นี่ไม่กินแล้วครับคือทำความสะอาดแล้วก็บินกลับรังอย่างเดียวนะครับ ตัดลงมาแล้วนะครับผม ตรงนั้นไม่มีตัวนะผมเลยย้ายไปไว้ข้างล่างต่ำๆนะครับ น้ำมันฝ่อนะครับผมมีอยู่สันบนไม่มากนะครับ แต่ตัวอ่อนน่ะเต็มเลยเลยย้ายไปไว้ข้างล่างเดี๋ยวไปดูกันครับผม สรุปว่าหัวน้ำมันมีอยู่ข้างบนหน่อยเดียว มันฝ่อช่วงฝนลงเนี่ยนะฮะมันเลยดูดนะครับผม แต่มีรังนะครับ ก็เลยเกิดอาการย้ายมาไว้นะครับผมนู่นฮะรัง เอาไว้กับกองไม้แห้งนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่างๆนะครับผม รอให้มันเยอะๆก่อนนะครับ ผม อย่างนี้มีเปอร์เซ็นต์รอดกว่าครับ <laughs> อันนู้นมันโล่ไปนะครับไปครับ อีก15 วันมาดูใหม่เผื่อมันมีน้ำเยอะกว่านี้นะครับผม